สวัสดีค่ะ พบกับช่องกับข้าวบ้านเราอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะขึ้นทางเหนือกันนะคะ
ไปทานข้าวซอยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้น่องไก่แปดน่อง ผักดองหนึ่งต้น หอมแขกหนึ่งหัว พริกข้าวซอยสามช้อนโต๊ะ กะทิสองกล่อง สองกล่องละสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ผักชีต้นหอมอย่างละต้น แล้วก็บะหมี่เส้นแบนหนึ่งห่อ เกลือ น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เราจะลวกเส้นไว้ก่อนนะคะ เราจะคลี่เส้นบะหมี่ออกจากกันอย่างนี้ เพื่อไม่ให้มันติดกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เป็นการสะบัดแป้งออกด้วยค่ะ เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดจัดๆแล้วเราก็ใส่บะหมี่ลงไป คอยคนเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้บะหมี่มันเป็นก้อน แล้วก็อย่าลวกนานเกินไป เพราะว่าเส้นบะหมี่จะเละค่ะ พอเส้นใสเราก็นำไปเทน้ำออก แล้วก็ล้างแป้งที่เป็นเมือกเหนียวๆออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาคลุกกับน้ำมันพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราจะทอดบะหมี่นะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ร้อนจัดเลย เสร็จแล้วเราก็นำบะหมี่ลงไปทอดค่ะ ไม่ต้องกลับบ่อยนะคะ แค่เขี่ยให้มันกระจายออก ให้มันโดนน้ำมันทั่วถึง กลับครั้งที่สองก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็พักไว้ เสร็จแล้วเราก็จะคั่วพริกกับน้ำมันนะคะ เพื่อให้เกิดความหอม เสร็จแล้วก็พักไว้เช่นกันค่ะ ต่อไปเราจะทำน้ำข้าวซอยกันแล้วค่ะ ใส่กะทิลงไปหนึ่งกล่องก่อนนะคะ จากนั้นก็จะใส่พริกแกงข้าวซอยลงไปค่ะ เราจะคนพริกแกงให้กระจายตัวดีนะคะ ไม่ให้เป็นก้อน พอพริกแกงกระจายตัวดีแล้ว เราก็จะปรุงรสเลยค่ะ เราก็จะใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้มันเข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้วเราชิมรสดู ว่าโอเคไหม ถ้าโอเคก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ พอใส่ไก่ลงไปแล้วเราก็เติมน้ำหาง เติมน้ำกะทิอีกกล่องหนึ่งให้หมดเลยค่ะ เอาให้ท่วมไก่นะคะ เพราะว่าเราต้องตุ๋นให้ไก่มันนิ่ม แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ พอเดือดจัดๆเราค่อยมาดู แล้วก็กลับด้านไก่อีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเดือดจะจัดมากๆ เราก็ชิมรสดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าโอเคก็แสดงว่าน้ำข้าวซอยของเราเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปแล้วก็เตรียมจัดจานได้เลยนะคะ เราจะใส่เส้นบะหมี่แบนลงไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น่องไก่ แล้วก็ใส่น้ำแกงค่ะ ใส่ผักดอง ใส่หอมแขก แล้วก็ใส่เส้นบะหมี่ทอดกรอบนะคะ แล้วก็จัดแต่งด้วยมะนาว
ข้าวซอยของเราก็พร้อมทานแล้วนะคะ หากชอบคลิปวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องกับข้าวบ้านเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ